สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับหุ่นยนต์ครับ Dolphin Automatic Pool Cleaner ครับ M400 มาพร้อมรถเข็นที่สามารถจัดเก็บ robot ได้อย่างง่ายดายครับ น้ำหนักเบาครับ รุ่นนี้ขนาดใหญ่ครับสำหรับสระ semi commercial pool นะครับ ใช้กับสระที่มีความยาวประมาณ 15 เมตรนะครับ สบายๆครับตัวนี้ รุ่นนี้สายเคเบิลยาว 18 เมตรนะครับ มี Active Brushing ครับ แปรงที่ขัดตะไคร่แล้วก็พวกแบคทีเรียต่างๆ ปีนผนังได้สุดยอดมากครับตัวนี้นะครับ ปีนแล้วก็ขัดผนังขึ้นไปด้วยนะครับ รวมไปถึงการขัด water line ครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถขัดได้ดีมากครับ ระบบที่ขาดไม่ได้สำหรับ Dolphin ทุกตัวครับ ระบบ Swivel Cable ครับ ก็คือระบบป้องกันสายพันกันครับ มีระบบขับเคลื่อน Dual Drive ครับ หมุน 360 องศา สามารถทำงานได้ 2.5 ชั่วโมงต่อรอบนะครับ ทำความสะอาดพื้น main drain เวลาที่เราจะเอาขึ้นมาล้างทำความสะอาดก็ง่ายๆเท่านั้นเองครับ ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ถอดตะกร้ากรองนะครับ ออกมาทำความสะอาดนะครับ ซึ่งตะกร้ากรองรุ่นนี้ครับ สามารถล้างง่ายครับ เป็นระบบ Dual Level Filter ครับ มีกรองละเอียดและก็ละเอียดพิเศษนะครับ อยู่ในชุดเดียวกันเลยนะครับ ล้างเสร็จก็ใส่กลับคืนเข้าไปนะครับ ในรุ่นนี้warranty 3 ปีเต็มครับ แล้วพบกับผมปีชาในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ